กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova กับเกมตีกอล์ฟนะครับซึ่งเกมนี้มาใน size mini mini นะฮะเล่นชิลๆขำๆแนว casual เลยนะครับไม่ต้องใช้เน็ตไม่ต้องใช้อะไรทั้งสิ้นครับกินไฟล์ก็น้อยนะครับไปลองเล่นดูกันแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ new game เลยนะฮะมันจะมี infinite ด้วยคือตีไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะอันนี้เรา new game ดีกว่านะครับมันก็จะมี ให้เลือกนะครับว่าเราจะเล่นด่านไหนนะครับซึ่งก็มีทั้ง easy medium แล้วก็ hard นะครับก็เดี๋ยวขอเล่นแบบ easy ก่อนเลยกันละกันนะฮะไปเริ่มเลยครับ start โอเคนะครับก็จะเห็นว่ามันจะมีบอกครับว่า ตีกี่ครั้งจะได้พาร์นะครับอันนี้กติกากอล์ฟเนาะถ้าเกิด3พาร์หมายความว่า เราตี3ครั้งแล้วลงหลุมเนี่ยจะได้0แต้มก็คือได้พาร์นั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าเราตี2ครั้งแล้วลงจะได้เบอร์ดี้ก็คือ-1อะไรอย่างเงี้ยใครที่เคยเล่นปังย่ามาน่าจะพอรู้นะ ประมาณนั้นนะครับโอเคหมุนมุมกล้องได้นะครับกราฟิกก็ทำออกมาได้โอเคนะครับในระดับหนึ่ง โอเคเดี๋ยวผมลากนะครับวิธีการเล่นก็คือเนี่ยลากแล้วก็ปล่อย นะครับมีคำนวณความแรงอะไรด้วยนะโอ้โหดูดิ <laughs> หัวร้อนแล้วรอบนี้คือเราจะคิดว่าเราจะตีชิ่งเหมือนพวก เกมสนุกเกอร์หรืออะไรอย่างงี้ไม่ได้นะครับ ก็จะอย่างที่เห็นอะคือตีชิ่งแล้วไงอะมันก็เด้งกลับมานะครับในมุมเดิมอะไรเงี้ย เพราะนั้นก็ทำให้แอบหัวร้อนได้นิดหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าจับหลักได้แล้วผมว่าไม่น่ายากนะครับลองดูดิ เฮ้ย โอเคตีครั้งที่4ครับอันนี้โบกี้ครับคะแนนก็จะบวก1ยิ่งคะแนนน้อยยิ่งดีนะครับสำหรับกอล์ฟเนาะเผื่อใครไม่รู้กติกานะ คะแนนยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ มีรูเล็กๆอย่างนี้จะเข้ายังไงวะไปดิ ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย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 มีลุ้นมีลุ้น แต่ตีแรงไปหน่อยครับเด้งกลับมาครับอันนี้ก็น่าจะลุ้นอีเกิลหรือเบอร์ดี้ได้ครับ ชิงให้หน่อยลูกชิงให้หน่อยนะชิงให้หน่อยนะชิงให้หน่อยนะ นิดเดียวเอ้ยลง <laughs> โอเคเลยอย่างนี้นะครับ ก็ได้เป็นอีเกิลนะครับเดี๋ยวเช็คคะแนนได้เช็คได้ป่ะ ได้นะครับเนี่ย-2นะ-2นี่คืออีเกิลนะฮะ แต่มันต้องดูด้วยนะว่าพาเท่าไหร่นะครับเอาล่ะสำหรับด่านนี้เหรอไม่รู้จะเล่นไงเลยอะ อย่างนี้ได้ป่ะ แรงๆไปดิไปโอ้ดันชิ่งซะก่อนนะครับ แหม เอานี้ดิเอานี้ดิมันจะย้อยกลับมาไหมมันจะเป็นตามที่เราคิดหรือเปล่า นั่นไง OB ครับผม OB คือ out of bound นะครับก็แปลว่า ออกนอกสนามอ่ะ โอ้โห ยากเหมือนกันนะเนี่ยกะความแรงกะอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวลองเบาๆดิลองเบาๆดิไปดิ มันต้องตีแบบนี้ แต่ก็ไม่ทันแล้วครับตอนนี้บวก1แล้วครับ บวก1ก็โบกี้นะครับตอนนี้ ลงไหม เล่นไปเล่นมาไหนบอกแนว casual ไงวะออกแนวหัวร้อนแล้วเนี่ย <laughs> ออกแนวหัวร้อนแล้วเนี่ย เล่นยากเหมือนกันครับไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะ ต้องเล่นจนชำนาญแต่จริงก็ทุกเกมมาแหละถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล่นเกมไหนให้เก่งๆให้ชำนาญก็ต้องฝึกฝนบ่อยๆเนาะอันนี้ก็เป็นกันทุกเกมเนาะ โอเคครับรอบนี้คือพา3นะครับ เอาละ เข้ารูไหมเข้ารูไหมเข้านะเข้าแต่ชิ่งครับผมเวน โอ้ยยังมีพอมีมุมยังพอมีมุม เล่นเป็นสนุกเกอร์เลย เดี๋ยวลองดูนะครับถ้า100ผมกลัวจะแรงไปอ่ะ80แล้วกันลองดูดิ ก็ยังแรงไปอยู่ดี โบกี้อีกแล้วครับผม โอเคไป เบาๆเบาๆเบาๆอ้าวเบาๆไปอีก <laughs> โอ้ย อันนี้เรียกว่าโง่เอง เอ้ย <laughs> แย่จริงๆนะ ไม่เคยอับอายอะไรขายขี้หน้าเท่าเกมนี้มาก่อน <laughs> ไม่เคยเล่นเกมกอล์ฟเกมไหนกากเท่านี้มาก่อนเอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงกดผิด หมุนกล้องก่อน อันนี้พอไปได้อยู่ไหมไปได้เนาะน่าจะไปได้เนาะ เอาแรงๆไปเลย ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ก็ต้องตี น่าเสียดายว่าเบาไป ก็ไปเบาๆหน่อยแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวจะตีไม่เข้ารูนะครับนั่นไงอยู่ในมุมอับไหมโอเคได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่าจะตีลงหลุมไม่ได้ครับ อาจจะต้องตีชิ่งไป ตีชิ่งไปตีชิ่งไป แต่อย่าชิ่งมากไม่ได้ครับนี่เล่นเป็นสนุกเกอร์เลยนะเนี่ย โอเค ได้พาอีกแล้วครับแหม ไม่เข็ดไงไม่เข็ดเกือบไม่ลงแหมก็จะเห็นว่าเกมนี้นะครับเล่นขำๆเพลินๆนะครับ Vista Golf สำหรับคนที่ชอบตีกอล์ฟนะครับแต่จริงๆสนุกเกอร์ผมว่าก็แทนได้นิดนึงนะถึงแม้ว่ามุมอะไรมันจะไม่ค่อยได้ก็แต่ว่าก็ใช้หลักการของสนุกเกอร์กับกอล์ฟเนี่ยมาตีได้เอาว่าลองดูกันละกันนะครับก็เป็นเกมที่ไฟล์เล็กๆนะครับเล่นขำๆกันละกันนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ